นะคะในเรื่องของการเงินนะคะมีเรื่องใช้จ่ายเงินเยอะทีเดียวนะคะโดดเด่นขึ้นมาเลยสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์เพราะฉะนั้นคุณเองต้องวางแผนบริหารจัดการเกี่ยวเรื่องการเงินดีๆนะคะคุณเองมักจะเซ็งๆนะว่ามันมีเรื่องใช้จ่ายเงินนะคะโดยไม่คาดคิดเข้ามาอยู่บ่อยๆนะคะเข้ามือซ้ายจ่ายมือขวาเงินมีใช้ไหมมีใช้แต่ไอ้เงินเก็บบางทีต้องนำออกมาใช้ด้วยนะคะส่วนในเรื่องของการงานนั้นนะคะบางอย่างก็ต้องปล่อยวางแล้วก็จัดสรรให้ลงตัวถ้าเกิดว่าคุณเอาทุกอย่างมาสุมในความคิดนะคะแล้วก็อยากจะให้เป็นได้ดั่งใจเนี่ยค่อนข้างที่จะยากส่วนในเรื่องของความรักนะคะในเรื่องของคนรักคู่ครองนะคะเดินทางไปท่องเที่ยวกันบ้างจะดีมากๆเลยจะได้ไม่เครียดนะคะไม่งั้นต่างคนต่างมีความเครียดแล้วก็จะนำเรื่องมีความจุกจิกใจมาให้กันซะมากกว่านะคะ มาดูคนที่เกิดในวันจันทร์กันบ้างค่ะ คนที่เกิดในวันจันทร์นะคะเรื่องงานค่ะจะขึ้นมาอันดับแรกเลยนะคะงานกับเรื่องเงินใครที่เป็นเจ้าของกิจการเองนะคะช่วงนี้ก็ถือว่าความสมบูรณ์เข้ามาเยือนแล้วนะคะแต่ว่าคุณก็ต้องเร่งในเรื่องของการทำงานให้มากหน่อยนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ขี้เกียจไม่ได้เลยงานจะเสร็จไม่ทันมันจะเป็นดินพอกหางหมูได้เพราะฉะนั้นก็คือจะต้องเร่งในเรื่องของการทำงานวางแผนการทำงานให้ดีๆนะคะแล้วก็คงจะต้องหาคนช่วยแล้วแหละนะหุ้นส่วนหรือว่าคนรอบข้างก็จะให้การช่วยเหลือได้เป็นอย่างดีทีเดียวก็จะโดดเด่นเข้ามาสำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์นะคะสำหรับในช่วงนี้ค่ะส่วนในเรื่องของความรักนั้นก็เอาใจใส่ต่อกันให้มากๆก็จะดีเลยนะคะบางทีงานเยอะนะคะอาจจะหลงลืมซึ่งกันและกันไปบ้างนะคะ มาดูคนที่เกิดในวันอังคารค่ะ คนที่เกิดในวันอังคารนะคะเรื่องบ้านทรัพย์สินที่ดินต่างๆขึ้นมาเลยนะคะเพราะฉะนั้นใครที่จะปรับปรุงบ้านหรือว่ามองหาบ้านช่องห้องหออยู่นะคะก็ถือว่าจะได้ในสิ่งที่ถูกใจพอใจใครจะซื้อจะขายบ้านที่ดินในช่วงนี้สำหรับคนที่เกิดในวันอังคารก็ค่อนข้างโดดเด่นขึ้นมานะคะใครจะ หาซื้อบ้านซื้อรถนะคะก็จะได้ในสิ่งที่ถูกใจนะคะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีทีเดียวสำหรับคนที่เกิดในวันอังคารนะคะส่วนในเรื่องคู่ครองนะคะก็จะมีการตกลงนะคะการมั่นหมายนะคะหรือว่าการพูดคุยกันถึงเรื่องการสร้างอนาคตที่ดีได้เช่นเดียวกันนะคะใครที่ยังโสดอยู่ก็จะเจอคนถูกใจใครที่มีคู่แล้วก็ถือว่าจะเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์ทีเดียวสำหรับคนที่เกิดในวันอังคารค่ะ มาดูคนที่เกิดในวันพุธกันบ้างนะคะคนที่เกิดในวันพุธนะคะช่วงนี้ก็จะเป็นเรื่องจุกจิกยุ้มยิ้มนะคะที่คุณจะต้องบริหารจัดการดีๆแต่ว่าอย่าเพิ่งร้อนรนจิตใจไปนะคะช่วงนี้จะเซ็งเรื่องงานมากเลยอยากอยู่นิ่งๆเฉยๆนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันหงุดหงิดใจเรื่องอะไรปรึกษาคนที่มีเขาเรียกว่ามีประสบการณ์มากกว่าหรือผู้ใหญ่นะคะหรือว่าคนที่เราพูดคุยได้ก็จะชี้แนะหรือว่าหาทางออกให้เราได้นะคะช่วงนี้มีความรู้สึกว่าทำไปก็เหนื่อยๆเซ็งๆเบื่อเบื่อสิ่งแวดล้อมเบื่อเพื่อนร่วมงานเบื่อระบบงานต่างๆนะคะก็ พยายามจัดสรรอารมณ์ของตัวเองดีๆนิ่งๆลองอยู่กับตัวเองสักพักหนึ่งแล้วก็ไปทำบุญนะคะทำบุญไหว้พระก็จะมีสติมากขึ้นปัญญาก็จะเกิดแล้วก็จะคิดออกสำหรับคนที่เกิดในวันพุธว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีค่ะคนวันพฤหัสบดีนั้นในเกณฑ์ดวงชะตาในช่วงนี้นะคะในเรื่องการเงินที่รอคอยอยู่นะคะก็จะได้เข้ามาถึงแม้มันจะมีรูรั่วอยู่บ้างได้เข้ามาก็มีรายจ่ายจะต้องจ่ายไปสำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสนะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้บริหารจัดการในเรื่องของการเงินให้ดีๆนะคะแต่ว่าใครที่ทำเจ้าของกิจการเองนั้นก็ถือว่าโดดเด่นทีเดียวใครที่ทำกิจการเกี่ยวกับต่างประเทศก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีสำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสนะคะติดต่ออะไรหรือเริ่มต้นอะไรเนี่ยในวันอังคารที่ 6 ตุลาเนี้ยสำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสถือว่าดีทีเดียวนะคะสิ่งที่รอคอยอยู่ก็จะได้รับคำตอบด้วยคนที่เกิดในวันศุกร์ค่ะคนที่เกิดในวันศุกร์นะคะในเรื่องของความรักนะคะใครที่มีในเรื่องของความรักซ้ำซ้อนซ่อนเงื่อนอยู่เนี่ยนะระวังจะถูกเปิดเผยขึ้นมาได้นะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะคนรักหรือว่าคนรอบข้างก็จะให้การช่วยเหลือได้เป็นอย่างดีทีเดียวในเรื่องของการงานก็ไปได้เรื่อยๆค่ะก็ถือว่าคุณทำงานด้วยความสบายใจนะคะบางทีการเงินเนี่ยก็แอบหวังไว้บ้างเหมือนกันแต่ว่ามันได้เรื่อยๆมากกว่ามันไม่ได้หวือหวาได้อย่างใจคุณซะทีเดียวสำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์นะคะ มาดูคนที่เกิดในวันเสาร์กันบ้างค่ะคนที่เกิดในวันเสาร์นะคะการเดินทางนะคะจะเดินทางใกล้ไกลนะคะก็ถือว่าปลอดภัยดีการติดต่อเรื่องงานการต่างๆนะคะหรือว่าใครที่จะมองหาอะไรที่จะทำเสริมเพิ่มเติมสำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์นั้นนะคะก็จะมีโอกาสมีช่องทางนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการงานเข้ามาแต่ใครที่ยังโสดอยู่นะเขาเรียกว่าคนรักก็ยังอยู่ห่างไกลกันใครโสดก็ยังโสดต่อไปกันอยู่นะจ๊ะแต่ใครที่มี ครอบครัวแล้วนะคะช่วงนี้ก็ถือได้ว่าอยู่ในเกณฑ์แห่งความสุขคนรอบข้างก็จะนำความสุขความสบายใจมาให้คุณได้ค่ะ